ไอจุกเงียบวันนี้เงียบปะเนี่ยไอจุกวันนี้มึงเงียบปะเนี่ย
เงียบเงียบปวดหัวปวดหัวไมเกรนกินหัว
อ่ะไม่ซ้อมแล้วงั้นไม่ซ้อมแล้วงั้นกูก็เครียดเหมือนกัน
ครับว่าไง
เหรอครับ
อะไรนะ
เหรอครับ
ฮะ
ลุงเหรอครับ
ใช่ครับ
ซอเองนะ
ว่าไง
อะไรโทรมาเฉย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วนัดไหนนัดไหน
ๆอ่าจะนัดหรือว่าจะหากันเลย
นัดก็ได้มั้งไฟแรก
งี้ลุงลุงลุงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวลุงไปนัดมาเลยก็ได้ครับ
โอเคโอเค
ลุงหา
เฮ้ยเราหาที่เลยเจอไหนดีไอ้เซิร์ก
เราครบยังตอนเนี้ย
ขาดใครอ่ะ
กำลังไปรับน้องเนิร์ดกระดาษกลางครับคนเดียวคนสุดท้ายแล้ว
ไม่เนิร์ดทำไมมันไม่เข้ามาเตรียมตัวอะไรพร้อมปะไอ้เหี้ย
เออขี้เกียจสันหลังยาวทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ไอ้เซิร์กมึงก็มาสายคนอื่นเขามาครบกันหมดนะเว้ยมึงกลับตามทีมนะน้อง
เอาแต่ผมมาก่อนเวลาเริ่มพี่
ใช่เหรอมึงมาก่อนเวลาเริ่มจริงเหรอ
ใช่ผมมาก่อนเวลาไอเนี่ย battle ขึ้นซ้ายมือแสดงว่าผมมาทัน
ไม่ได้ไม่ทันเรานัดสามทุ่ม
ทันทัน
เรานัดสามทุ่มกูมาสองทุ่มครึ่งอ่ะกูมามาเอาคงมาเอาของไงจะได้ไม่ให้เขารอไม่นานไงเซิร์ก
เราเราสามทุ่ม
อะไรนะ
ผมมาสามทุ่ม
มันก็มาให้เร็วๆหน่อยดิพรุ่งนี้ก็มีแข่งแล้วนะ
มาแข่งก็ตรงมาตรงแล้วแข่ง
เนี่ยคนอย่างกูมามาก่อนเวลามาก่อนมึงทุกครั้งเนี่ยเนี่ยสี่วันแล้วเนี่ยกูมาก่อนมึงเนี่ย
ผมมาก่อนลุงทุกครั้งผมไม่เห็นพูดมากเลย
ตอนไหนตอนไหนมาก่อนกู
ผมมาก่อนลุงทุกครั้งผมปกป้องลุงทุกครั้งอะอะลุงจะมา
ไม่เธอมึงจะไม่เธอมึงจะเถียงลุงทำไม
เออไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟมึงอย่าเถียงเลย
ไม่อันนี้มันซ้อมไงอันนี้มันซ้อมไงเพราะคนอื่นมันมาด้วยไง
เหมือนกันน้องเหมือนกันน้องเหมือนกัน
ไม่มึงจะเถียงลุงทำไมเซิร์ฟมันเขาเป็นผู้ใหญ่นะเว้ย
พูดถึงข้อเท็จจริงอยู่ไอ้โง่จุก
งั้นงั้นพรุ่งนี้กูมาสายก็อย่าร้องนะไอ้เหี้ย
จริงผมนั้นผมมาสายตามลุง
จัดไปเลย
กี่โมงผมมาเมื่อนั้นแหละ
ปกติลูกจุกก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วนี่จุก
มึงไอ้ควายเดี๋ยวกูจะ report อ่ะ
report
ไอ้เหี้ยจุก stream ชัวร์
ไอ้เนิร์ดดึงไหนแล้วมึงต้องรับมาครับของครับของอีป้าเป๊ป
ไปกำลังไปคราฟของครับมารับรับเนิร์กมาแล้วครับ
ปกติจุกก็ทำอยู่แล้วนี่
เล่นตรงนี้ก็ได้ถ้าเขามาบุกอ่ะเดี๋ยวถ้าเขาไม่บุกเดี๋ยวเราบุกก็ได้เดี๋ยวเขาเราบุกเลย
ออกหมดแล้วครับ
เอ้ยลุงครับลุงเบอร์อะไรครับมีคนเขามาขอเบอร์
ขอกูไปทำไมวะใครวะ
ไออีกฝั่งครับอีกฝั่ง
ผมผมผม
ให้ไปแล้ว
บอกสลับหมายหมายถึงสลับที่อะครับพี่
สลับที่ในรถกดตัว G
อยากรู้อ่ะถ้าเราไฟท์กันอยู่เนี่ยแล้วตำรวจเขาจะมาไหมหรือเขาปล่อยอ่ะ
เขาปล่อยครับเขาปล่อยที่เนี่ย
โอเคครับ
ถ้ามีห่อศพถึงจะมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่ปล่อยมึงก็ไม่ได้เล่นหรอกบ๊อบกูบอกเลย มึง fight กันยี่สิบสิบนาทีอ่ะมึงคิดว่าถ้าเขาไม่ปล่อยมึงคิดว่ามึงจะได้ตีกันป่ะ fight หนึ่งอ่ะ
ใครจะไปรู้พี่เผื่อแบบแบบเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเราไม่มี บ้านเราตอนแข่งก็ไม่มี
โอเคครับ
พี่แจ้งเรื่องไอ อี เอ็ม พี ยังอ่ะเผื่อบางคนไม่รู้
อี เอ็ม พี อ่ะมึงแบ่งให้คนอื่นก็ได้นะไอมึงให้คนอื่นถือด้วยก็ได้นะไอมาร์ตินมันมัน craft ได้เยอะจัดเลยอ่ะมึงก็ craft อีกดีสิบอ่ะ
เอาเอาเอาแบ่งเอาแบ่งให้เพื่อนไป
เผื่อเขาเปิด
ไปแล้วครับพี่
มันซ่อมรถที่โดน อี เอ็ม พี ไม่ได้นะ
ไหนไหนลองกดวอลครั้งหน่อยดิพี่ที่ผมให้ไปอะ
เอ้ยเปิดมาโคตร
ไอออนออน
ว่า
กูได้ยินเสียงไอ้
ไอเนิร์ดถึงยังอ่ะ
ครับ
อะไรนะ
แล้วครับถึงแล้วครับ
ทำไม
เสียงไอ้เนิร์ดมันมุบมิบมุบมิบนะ
มุมมิบแบบ
เหี้ยเลยยาว
เฮ้ยทำไมทำไมมึงมาสายเนี่ยไอ้เหี้ย
กำลังพูดอยู่ข้างหลัง
จะกูอ่ะจะ
ไม่ขอโทษมึงคนอื่นเขามากันครบนะเว้ยมึงเป็น
ไม่ไม่ใช่ผมครับลุง
ไม่ใช่ด้านซ้ายมึงเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ได้ถือมือถึงมึงเลย
จุกจุกคิดดีๆนะไม่เหลือใครครบแล้ว
มึงอย่ามาสายนะเว้ยไอ้เหี้ย
รู้แล้ว
ไม่มีใครเอาไม่มีใครเอา
เป็นเด็กมึงเป็นเด็กให้มันน่ารักหน่อยเด็กผู้ใหญ่เขารอกันต้องเยอะไอ้เหี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามมึงเขาก็รอมึงไอ้สัตว์มาเดมาเดพร้อมแล้วมึงจะด้านไหนมึงก็เลือกสถานที่เลยมึงจะเอาตรงไหนอ่ะ
เขาจะโทรหาลุงไม่เหรอลุงก็โทรไปเลย
ไม่มึงก็บอกกูคุยอยู่
ไอ้นะลุง
มึงจะเอาตรงไหนเขาถามเนี่ย
ถ้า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 เป็น แอล เค ผมมองว่าสนามบินล่างถ้ามันจะเล่น
ก็ไปดิไปดิ
สนามบินล่างไปไปสนามบินล่างไปเลยไปเลยไปเลยขับทางเข้าเมืองเนี่ยไปไปหน้าผู้ใหญ่อะไปไปไป
ไม่ต้อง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 สอนมันครับ ต้องสอนมันอะคือเรามาเล่นกับคนอื่นไงครับนึกภาพออกปะ
มีอะไรครับ
เอ่อสนามบินล่างสนามบินล่าง
ได้ครับ
โอเคครับ
ได้นะอย่าเลย
ต้องสอนเนี่ยครับ เวลามึงไปคุยงานใช้ชีวิตจริง มึงก็ต้องมามาไวก่อนเวลาด้วยสมมติถ้ามึงจะไปคุยงานหรือว่าไปคุยธุรกิจธุรกิจที่อะไรอย่างเงี้ย มึงมาให้เขารอมึงเผลอๆมึงไม่ได้งานด้วยซ้ำนะกูจะบอกเลย สมมติมึงไปคุยธุรกิจเนี่ย จะไปซื้อของเขาเนี่ย แค่มึงไปสายเนี่ยเขาจะแทบปฏิเสธมึงแล้วนะ
ตอนตอนพี่จุกแย่มีแต่คนช่วยอ่ะตอนคนอื่นจะล้มอ่ะพี่จุกมีแต่ซ้ำ
แฟงพูดแรงไปน้อง
แฟงไม่เคยไม่เคยผ่าน
ไม่สนไม่สนไม่สน
โอ้ยสุดยอดน้อง
เคยผ่านมาก่อน
เว้ยมันคือความจริงเว้ย
เคยโดนมาแล้วโดนมาแล้วโดนมากับตัว
เออไอ้เหี้ยนั่นแหละสันดานไงมันกูจะบอกให้
จำกันขนาดนี้เลย
สนมิวเลยมิวเลยไม่สน
เออเออ
อายกตัวอย่างที่เยอรมันเนี่ยยกตัวอย่างใช่ป่ะที่เยอรมันผมไปไหนกับเพื่อนใช่ไหมนัดกันใช่ป่ะผมเนี่ยจะเป็นคนมาสายตลอดทุกครั้งนะเว้ยนัดแปดโมงเช้าแม่งมาเจ็ดโมงอ่ะแม่งมารออ่ะเผื่อๆคนแม่งมาหกโมงด้วยอะคนเยอรมันอ่ะผมเนี่ยจะมาตรงเวลาตอนที่อยู่เยอรมันอ่ะจะมาตรงเวลาแต่เพื่อนอาจจะมาก่อนทุกครั้งเลย
พี่พี่พี่ตีแต่มันกวนตีนพี่ไม่เลิกเลยนะ
ไม่ปล่อยเลย
มันล้อหลอกพี่
เพิ่มหลายเดือนไม่เป็นไร
เอาปกติอะไรกูถามด้วย
ยาวๆยาวๆคิดมาก
มีใครตายไม่รู้
เพราะผมแอบ
เพื่อนเราใครตายไม่รู้อ่ะพี่
เอ้เพื่อนตายเพื่อนตายชูไอ้เนิร์กไอ้เนิร์กมาดี
ห่วยเอ้ยตายได้ยังไงวะน่ะ
ผมชูไม้แล้วผมชูไม้แล้ว
เพราะผมแอบอยู่ตรงโกคาโกคานะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เครื่องยนต์กดจีนะ
เฮ้ยไอเซิร์กจริงๆจริงๆเราควรเล่นเราควรเล่นในที่ของเรานะเว้ยเพราะเราไปซัมเมอร์เราไม่บุกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่บุกเขาอยู่แล้วนะเว้ยเซิร์ก
อาตีไงโนหนึ่ง
อะไรนะ
อาตีไงโนหนึ่ง
เออไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ลองก่อนก็ได้
เพราะว่าลุงยาหักข้ามใจตัวเองไม่ได้แล้วก็
ได้ห้ามได้ห้ามได้เราไม่บุกไงรอบนั้นกูกูเป็นเจ้าบ้านไงกูต้องบุกในฐานะเจ้าบ้านไง
ขนาดตีก็เตรียมนอนอ่ะตามตรงบันดงบันไดอ่ะ
ก็รอเลยถ้าถ้าเป็นของเราอะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มาก็ก็เราก็ได้แต้มไงยิ่งช้าเรายิ่งนำไง
ผมไม่ได้ยิน
ลุงพูดอยู่ปะ
พูดอยู่ได้ยินปะ
วอมันเหมือนไม่วอมันเหมือนไม่ได้ยินทุกคนนะ
มีมีมีคนแคสนะครับ คนหนึ่ง
ไม่ได้ยิน
การแคส
พี่พิงได้ยินปะ
ไม่ได้ยินลุง
ไม่อยู่ตรงไหนกันอ่ะอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
สนามบินล่างครับหน้าโกดัง
บางทีก็ได้ยิน
แต่หน้าโกบังหน้าโกดังไปแล้วได้ยินยังได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะโหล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 
ผมได้ยิน
จุกเสียจะหายนะ
ได้ยินเพื่อนไม่ครบนะเนี่ย
จุกเสียจะหายนะ
เออทำไมถึงได้ยินไม่ครบ
เสียงมันมันได้ยินไม่
ไม่ไม่กูโดนมิวใหม่แล้วกูไม่พูดแล้วกูโดนมิวใหม่กูโดนลุมมิวใหม่
เฮ้ยมึงจอดมึงจอดทางมามาตรงนี้ดีกว่าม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 าตรงนี้ตามกูมาไอ้เหี้ยมึงจอดกันแบบว่าเดี๋ยวก็ไม่รู้หรอกว่าทิศไหนทิศเราอ่ะ
ต้อง
อ่ะตรงเนี้ย
กดออกวอเข้าวอเรื่อยๆไม่รู้หายแล้วนี่ได้ยินแล้ว
ทำไมไม่บุกทำไมไม่บุก ผมไม่ใช่เจ้าเมืองไงผมไปเมืองเขาเขาก็ต้องบุกไงเพราะว่า ผมถือตามหลักของผมครับก็คือรอบที่แล้วใช่ป่ะเราบุกเขาทุกรอบเลยนึกภาพป่ะครับเราบุกเขาทุกรอบเลยรอบนี้เรา
อยากชนะเรา
เราไม่บุก
อยากชนะเขานะเว้ย
แต่ตอนอุ้มพี่ต้องไปส่งผมเบิกรถใช่ไหมพี่ออน
ใช่เขาไม่บุกเขาก็แพ้ครับเราถือไพ่เหนือกว่าไง เราต้องเราต้องเล่นแบบใจเย็น
อยู่เนี่ยหลังไฟเนี่ย แปลกมั้ย
มากันหมดยังใครยังไม่มาบ้างใครเคส
ตรงไหนครับเพื่อนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่พี่ทอยอยู่ไหนพี่ทอยตรงมาดิ
เพื่ออยู่ตรงไหนกันอ่ะ
อยู่ฝั่ง
ประตูซ้ายประตูซ้ายขับเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายหลังโกดัง ที่สุดสนามบินน่ะ
อ่ะพี่แอบเดี๋ยวพี่บ๊อบ
อืมเอามึงอยู่ไหนอะ
ไหน
อยู่ทางสนามโกคาร์ทเนี่ยบ๊อบกูมาแอบแถวนั้น
ปันหมดโคตรไวเลยแบบ จีเปลี่ยนสลับที่นั่งนะตัวจีนะตัวจีนะ จำตัวจีนะ
ใครยังไม่มาเก่งการมายัง
สลับที่นั่งให้นะ
เก่งการมายัง เป๊ป
ไอ้เนิร์กเล่นค่อยหลังนะเนิร์ก
เฮ้ยเสียงกูไม่ได้ยินอีกแล้วเหรอ
ได้ยินลง
ได้ได้ยินครับ
ถามแล้วมึงไม่ตอบอ่ะไอ้สัตว์
เออได้ยินแล้วไม่ตอบอ่ะเป๊ป
กูไม่รู้มันมายัง
ไอ้แป๊บมึงเริ่มมีปัญหากับลุงอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 
ไอ้อะไรดูดิดูมันซ้ำ
มึงเป็นที่อะไรแฟงไอ้ตัดมึงอยากโดนกูใช่ป่ะเดี๋ยวมึงเจอกูมึงอยากมีกระดาษกู
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ใช่ใช่ในวอสามแปดสามแปดคนครับใช่ครับมีแค่นี้อีกคน
ฮัลโหลพี่ทอยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ว่าไง หลังหลังไฟอ่ะ
ไม่แล้วมึงเจอยังมึงเจอยังที่หาเพื่อนอยู่เนี่ยเจอยัง
พี่ทอยมาหาผมกับพี่ป้าดิ
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ย ไอ้เนิร์กทำไมไม่เปลี่ยนแท็กเนี่ยน้อง
หลัง พี่อะพี่ถอยมาดิ
นี่ปะ
ใช่ใช่
ต้องไปเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ไอ้เนิร์ดพี่
ไม่ต้อง
ไอ้เนิร์ดพี่ไม่บอกอะไรเนิร์ด
ไม่ต้องแล้ว
พี่ไม่บอกให้เปลี่ยนแท็กเนี่ยเขาเปลี่ยนแท็ก
อยู่ตรงกลาง
เนิร์ก
เออมามาเล่นข้างหลังดีเราเล่นหลังไฟอ่ะ
แต่ตัวก็หาเรื่องที่จะรับหลังมึงน้อยอีกเหี้ยยาวเลย
เข้าใจได้นะพี่จุกเพราะว่า
หลังไฟเลยครับ
ไม่ค่อยรู้
ไม่มันอยู่บ้านเดียวกับเตยเตยไม่บอก
พี่แพ้ในอารีพี่ต้องเล่นตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ผมอ่ะ
ได้อารียังไม่มาสามทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ
อาอารีห้าทุ่ม
ห้าครึ่งครับ
ห้าครึ่งครับมันเลิกงานครับ
ค่อยมา trade อาวุธกับผมตอนห้าครึ่งครับ
แล้วไม่มีสำรองอีกหกคนอีกห้าคนก็คือไม่มีแล้วใช่ปะ
ไม่ไม่มีแล้วครับ
ไอ้เด้อต่อไปนี้มึงไม่ต้องเรียกไอ้เฮียจุกว่าพี่นะมึงเรียกไอ้เฮียจุกมึงเรียกไอ้เฮียจุกเลยต่อไป
อะไรอ้าวอะไรคืออะไรทางกูมิวใหม่นะ
มึงเรียกมันเลยนะไอ้จุกไอ้จุก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนิร์กไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
อย่า cast บ่อยดิเก่ง
พี่จุกถ้าอยากพูดไม่เข้าหูผมตบปากอะ
ลบลบ cast อะไรก่อนก็ได้
ด่ามันจะด่ามึงไอ้เซิร์ฟกับไอ้เนิร์กมันด่ามึงว่าบ้านมึงแม่งแบบ ไม่มีความรับผิดชอบ
โอ้โหแรงเกินพี่จู
ถ้ากูพูดไหมกูได้พูดป่ะอ่าแล้วแต่นะอันนี้นะ
ก็ไอ้มันหมายความกันจริงป่ะมันบอก
รู้อยู่นะว่าใครเสียใคร
มันบอกมันบอก
ตอบอะรู้อยู่
มันบอกว่าพี่มึงไม่บอกเหรอวะไอ้เหี้ยอยู่บ้านเดียวกันแท้ๆมึงพูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
นะ
โอ้แรงเกินพี่จู ผมไม่เล่นกับพี่แล้วนะ ผมมิวพี่อีกคนนึง
เขาอยู่หน้าเรานะเขาตั้งไฟอยู่อะ
อยู่นั่น
มากันหมดยังไอ้เก่งมายังอีกครั้ง
เป็ดเป็ดไปไหน
แล้วเพื่อนแล้วลงกับเพื่อนแล้วลงกับเพื่อนแล้ว
ถอยมายังถอยมายัง
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เฮ้ยพยายามถ้ามึงลงไวไฟมึงอย่าพูดวอกันนะพวกกูจะใช้วอนะ
มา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 
เฮ้ยแต่เขาวอด้วยนะ ถ้ารู้ว่าแบบ
ป๊อปปื๊ดอย่าแหลมนะ
ปลอดภัยแล้วอ่ะกดเขาวอ
อย่าเพิ่งแหลมนะ
ไม่จังจังหวะคอให้ปืนยิงอะกดวอลได้นะเผื่อเสียงไม่ถึงอะ
อืมกดกดวอบอก
แต่แม่งยากอยู่อ่ะชิปเอลอ่ะ
เชียงอยู่นอกป้าขอน้ำเปล่าหน่อยเด็ก
เรามาเราต้องมาหมดแล้วนะมายัง
เข้ามาแล้ว
สตินะน้องมีสตินะจำลองนะนี่คือการจำลองเล่นจริงนะ
ห้ามยิงยางตอรอ
เขายิงแล้วนะพี่
อะไรครับ
มาเขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้ว
ไม่
มามา
ไม่ยิงยางตลอดหรอก
มา คำคำเนี่ยคำ
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ลงลง
ปักปักเพื่อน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 
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะ
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
กลางตรงกลางตรงกลาง
วาง
เขาวางเขาวางเขาวาง
วางตรงกลางนะ
ปักรถเขียวปักปักแท็กเขียวแท็กล้อเขียว
แท็กเขียวที่อะไรวะ
ไม่เรากระจายกันมากเลยพี่คุ้มหน่อยคุ้มหน่อยดิกระจายเกินอะ
ปืนวางแล้วตรงกลางตรงกลางเฮ้ยถอยมาพี่แฟงถอยมาพี่แฟง
ลงแล้วลงแล้วมาลงบ้านเรามาลงบ้านเรา
ลงมาเราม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 าเพื่อนโดนปะน่ะ
ไปไป
เดี๋ยวเราเราเราตัวป๊อปปื๊ดจะเพิ่งหวยตัว
กูบ้า
เราโดนล้อกลางวงสอง
มาหลังบ้านเราหลายคันเลย
ถอยมาถอยมาถอยมา
แบงค์สามมาแบงค์สามมาก่อนเฮ้ยของเราถอย
รับหน่อยรับมาดิไม้รับมาดิ
มามามาเข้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 า
รับหน่อยไม้รับหน่อยไม้
เข้าแล้วชนชนชนปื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 น
เพื่อนรับหน้าหน่อยเพื่อน
เฮ้ยมันเอาศพเพื่อนไปมึงยิงหน่อยดิ
อุ้มศพอย่าลืมอุ้มศพอย่าลืมอุ้มศพนะเพื่อน
มึงเล่นกับเพื่อนมึงเล่นกับเพื่อนมึงเล่นกับเพื่อน
โดนยิงกดนะโดนยิงกดนะ
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนคืนหน่อยเอาเพื่อนคืนหน่อย
โดนยิงกดนะโดนยิงกด
เพื่อนไปไหนเอาเพื่อนคือไปไหนคือไปไหนคือไปไหนอ๋อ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 
มีปืนหลังบ้านเรามีปืนหลังบ้านเรา
ไปดึงเพื่อนหน่อยไปดึงเพื่อนคืนมาหน่อย
พี่
คือไปไหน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 อ๋อคือไปไหนอ๋อคือไปไหนอ๋อ
หลังบ้านให้หน่อยหลังบ้านให้หน่อย
เอาเพื่อนกลับมา
ปืนหน่อยลบปืนหน่อยลบปืน
จะไปชุบหลังบ้านเขา
โดนยิงกดนะโดนยิงกดนะช่วยไม่ได้นะโดนยิงกด
ปืนหลังบ้านเราเยอะปืนหลังบ้านเราเยอะ
เฮ้ยมึงดูป่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิว่า
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนไปเลย
เฮ้ยเพื่อนเราโดนดันไปป่ะเพื่อนเราโดนกักป่ะถ้าเพื่อนโดนกักเราต้องดันไปนะ
มีเพื่อนเพื่อนโดนจับ
เยอะไหมเฮ้ยดัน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 เพื่อนโดนกักเปล่า
ปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วย
คนนึงคนนึงมีรถสวยลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
เพื่อนอยู่ไอ้ปืน
ยิงปืนยิงปืนตัว
เพื่อนอยู่
ลงทางไหนพี่ ล้มล้ม
ตายแล้ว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 มาปืนไปถือดิมาปืนไปถือดิเกณฑ์เอาปืนไปถือเกณฑ์
ไหนไหนไหน
ปืนอยู่ด้านหลังมาปืนไปถือ
กลับไปเล่นตรงกลางข้างหลังเยอะไป
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตตามน้ำตามน้ำโฟกัสให้ ยิงให้หมายิงให้ ยิงให้ล้ม ผมล้มผมล้มผมล้มนะ
มึงไม่ดันกลับมา
ล้อมล้อมเรียบ
ได้ได้ได้
เวทเอาหน่อยเวทลั่นหน่อยเวทลั่นหน่อย
โอ๊ตเอาโอ๊ตเอาสวย
เวทลั่นหน่อยเวทลั่นหน่อย
ไม่มีใครไหวไม่มีใครไหวกับโอ๊ตไม่มีใครไหวกับโอ๊ต
ล้มล้มล้มพี่โอ๊ตรอตามพี่โอ๊ตตามนะ
โดนหนึ่งดาวดาวโอ๊ตโดนหนึ่งดาวดาวโอ๊ตโดนหนึ่งดาวดาวไม่ได้มึงปล่อยโอ๊ตเลยปล่อยโอ๊ตโอ๊ตจะเฉิด
เวทตายปะน่ะ
ล้มล้มพี่โอ๊ตตามพี่โอ๊ตตาม
สวย
ได้ได้ได้
เราแยกกันจัดเลยตอนเนี้ยเราแยกกันจัดเลย
ปืนหลังเข้าปืนหลังเข้า
กันด้วย
ยิงหน่อยเดี๋ยวบ้านพี่ยิงยิงผมหน่อยพี่ยิงผม
เห็นไอ้เซิร์กปะ
ให้หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านยิงผมหน่อยเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยข้างๆเลยขวาขวา
มึงเห็นไอ้เซิร์กนอนปะ
ดันดันมาหน่อยเพื่อนดันมาหน่อยเพื่อนเราล้มหลังบ้านหลังบ้านเขาเยอะมาก
เฮ้ยมึงเห็นไอ้เซิร์กนอนอยู่ปะ
ผมชุบให้หน่อยได้ไหมผมยิงให้ผมชุบเอง
ปืนมาเอาปืนหน่อยดิมาเอาปืนหน่อยดิมาเอาปืนหน่อยดิ
ปล่อยไปเลยผมเอง
ไอ้ผมชุบแล้ว
ลุงครับยิงหน่อยครับหลังหลังนัดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนยิงไอ้สัตว์
ชิบหายละ
ไม่ตาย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 
เกิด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 
เอาเพื่อนคืนหน่อยเอาเพื่อนคืนหน่อยเอาเพื่อนคืนหน่อย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยไหว
เอาเพื่อนคืนหน่อย
ได้หมดได้หมด
ชุบไปชุบไปชุบไปไหวไหวไหวไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนยิงตัดให้ไปเอาเพื่อน
ครับเพื่อนครับน้องไฮไลท์วันไหนเอาก็ได้ครับ
เอาไปทิ้งไกลๆเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไว้ไม่มึงเอากดดิมกดปืนดิมกดปืนดิมกดปืนดิ
ไม้มาหน่อย
เราแยกกันเยอะจัดเลยตายไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ชุบแล้ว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 นะ
เฮ้ยระวัง
ครับลงไปแล้ว
หน่อยที่ดังกลางไฟหน่อย
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยมาไล่ปืนหน่อยไม้มีเปล่าไม้มีเปล่า
ทุบติดดังกลางไฟเฮ้ยดังกลาง
ดันกลางไฟหน่อยดันกลางไฟหน่อยดันกลางไฟหน่อย
อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะดันไปหน่อยดันกลับไป
ดันดันกลับไปหน่อยดันกลับไปหน่อยปืนอยู่ ดันกลับไปหน่อยดูดิเพื่อนเราโดนกักเปล่าเพื่อนเราโดนกักเปล่ามึงดูดิ
พี่หันมาหันมายิงหน่อยเอ้ย
เออมึงชุบดิสัตว์
ชุบแล้วพี่
เฮ้ยเพื่อนโดนกากกับเห็นเพื่อนเป้าเพื่อนน่ะเพื่อนโดนน่ะมึงเห็นเป้า
เอ้ยรวมรวมกลุ่มเล่นเล่น
รวม
จับปืนให้เดี๋ยวจับปืนให้เดี๋ยวจับปืนให้เดี๋ยวจับปืนให้ไปจับตัวอื่นไปจับตัวอื่นไปจับไปจับตัวอื่นไปจับตัวอื่น
ถอยออกมานะมึงชุบเสร็จถอยออกมานะมึงถอยออกมานะมึงถอยออกมาหาเพื่อนนะ
ผมโดนซ้ำกลางไฟผมโดนซ้ำกลางไฟ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดระวัง
มา มาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
สามปืนหน่อยสามปืนหน่อยตรงนี้
ไม่ตาย
ล้มกูล้ม
กูล้มกูล้มกูล้ม
ข้างหลังข้างหลัง
หาจับหาจับหน่อยหาจับปืนหน่อย
เคลียร์บ้านเขาเสร็จ
มันจะชุบเพื่อน
ก่อนเคลียร์ให้เสร็จก่อน
บ้านเราบ้านเรา
ก่อน
ซ้ายมันจะชุบเพื่อนซ้าย
เคลียร์ให้เสร็จไป
ตามไฟตามไฟเพื่อนโดนตามไฟเพื่อนโดนตามไฟเพื่อนโดน
กับเกียร์ซ้ายกับเกียร์ซ้ายกับเกียร์ซ้ายชุบตีกับเกียร์ซ้ายชุบตี
ไม้ตามหน่อยไม้ตามหน่อยตอนตอนนี้กลุ่มใหญ่เราอยู่บ้านเขานะกลุ่มใหญ่เราอยู่บ้านเขานะ
ย้ายบ้านใช่ไหม
ใช่เราย้ายบ้านเราย้ายบ้าน
ย้ายบ้านเพื่อน
ตีไปตีไปตีไป
แต่อุ้มศพแล้วถือมีด
ตามไฟตามไฟตามไฟกูตีกลางไฟกูตีกลางไฟกูตีกลางไฟช่วยหน่อย เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไปช่วยด้านหลังหน่อยไปช่วยด้านหลังหน่อยมันชุบกระจายเลยไปช่วยด้านหลังหน่อย
รถแปมมันแดงมันจะยิงฟรีอยู่ปืน
ไหวเพื่อนไหวไหวไหว
ปืนจะไปยิงให้พี่ให้เพื่อนเล่น
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ปืนก่อนเพื่อนเราเล่นไม่ได้
ศพออกไปอีกศพออกไปอีก
ปืนยิงหน่อยกลางไฟ
ให้เขาตบเพื่อนไปเขาตบเพื่อนไป
ไอ้นี่มึงเดินขึ้นมาเลยเนี่ยตรงนี้มึงเล่นตรงนี้เลยมึงเล่นตรงกูเลย
เชียวเชียวเชียว
เฮ้ยมึงเอามึงเอาปืนนี้มึงเอาปืนนี้มึงเอาปืนนี้
เฮ้ยบอกเพื่อนชิปเอลเข้าวอลหน่อยดิบอกเพื่อนชิป
เกิดมาใหม่เข้าวอหน่อย
สวยสวยฟังพี่ฟังพี่
เอาเอาเอาเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยเอาปืนเอาเอาไม้ไม้มาเล่นด้านซ้ายหน่อยเวทเวทเวทมาเล่นปืนหน่อยเวท
บ้านออกหน่อยเขาจะเปลี่ยนบ้าน
อุ้มศพไปด้วย
เนี่ยเนี่ยปืน
อุ้มศพออกอุ้มศพออกอุ้มศพออก
ไอ้ปืนหลังบ้านเราอ่ะปืนหลังบ้าน
อุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมาไหวไหวไหว
เฮ้ยเขาวอหน่อยเขาวอหน่อยเขาวอหน่อย
ไหวไหวไหว
เคลียร์เคลียร์หลังให้หมดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาศพ
ตามมาตามลงมาตามลงมาตามลงมา
เพื่อนก่อนเอาเพื่อน
ไม่ตายไม่ตาย
ตายเยอะจัดตายเยอะจัด
เคลียร์หลังบ้านก่อนดีอย่าเพิ่งเอาศพมาเคลียร์หลังบ้านก่อน
เฮ้ยไปช่วยช่วยอยู่ใครนั้นนะใครใคร
ปืนผมยิงไม่ออกกับมันเลยดิ
กระสุนมันหมดกระสุนมันหมดยิงไม่ออกกระสุนหมดใส่กระสุนก่อนแล้วได้หกสิบนัด
ผมไล่นะผมไล่คันหนึ่งอยู่นะพี่ตีกลางรันเวย์เลย
มาข้างหลังนะปืนเขาได้มาข้างหลัง
เพื่อนเราไล่อยู่
แล้วแล้วน้องชาย
เฮ้ยหลังบ้านเรามาเล่นเลยไปเล่นกลางหน่อยไปเล่นกลางหน่อยขวาเนี่ยขวากลางเนี่ยขวากลางเนี่ยขวาขวามาเล่นหน่อย
ตรงกลางตรงกลางมาตรงกลาง
เอาเยอะขวา
ตรงกลางได้คือจบเอาตรงกลางได้คือจบเอาตรงกลางได้คือจบ
เพื่อนบอกเข้าวอลด้วยชิปเอลชิปเอล
เฮ้ยเขาวาเขาวอหน่อยเขาวอหน่อยเขาวอหน่อย
ดีดีๆจัดศพดีๆจิจัดศพใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้จัดศพดี
แล้วปืนติดแล้วแล้ว
กลางกลางสนามบินเลยคันนึงคันนึง
เนี่ยบัฟเพื่อนบัฟ
เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนตายบ้าตายบ้าตายไปนิ่งนิ่งนิ่ง
ปืนเขาให้สุดดิเป็ด
ตีไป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 เฮ้ยมึงไปยิงนู้นตรงนู้นนะปืนนะมึงเห็นปืนป้ามึงเห็นปืนป้าปืนฝั่งขวาไปเอาดิไปเอาดิ
เฮ้ยข้างหลังปืนนะเอาเอาอุ้มไปหน่อย
ยิงนี้ยิงนี้
ได้ได้เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
สองคนเลยสองคนเลย
มาแล้วลูกพี่
ให้มันเดินไกล
มึงชนรถไปดิเอ้ยไม่ใช่แต่กูยังเห็นมันอยู่ในรถเลยวะเห็นปะ มึงชนกันดิมึงชนไปดิมึงชนไปดิ
ไหวไหวไหว
ไอ้ปืนสองคนมึงอยู่ไว้นะกูไปคุมกูไปคุมตรงนู้นไว้กูคุมตรงนู้น
ปืนมันหลุดไปคันนึงนะผมตามไม่ได้
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
ให้ตายให้ตายให้ตาย
ตามไปเลยมึงตามไปเลยมึงตามสุดแมปไปเลย
ใครว่างมาเอามาเอาศพฝั่งฝั่งขวาหน่อยขวาหน่อยมีสามศพ
เขา
ด้วยแฟมเอาศพเขาด้วยแฟม
เอาศพเอาศพเอาอย่างไรเอาศพ
พี่พี่มามาบ้านเรามาบ้านเรามาบ้านเรารวม
พี่พี่ศพศพขวาตัวนึงศพขวาตัวนึงนอกอ่ะ
ขวามีสองศพนะศพขวาสุดมีสอง
เห็นศพไหนแกล้งเอามารวมบ้านเรา
ไม้
บ้านมันก่อนนะบ้านมันก่อนนะ
ไปชนไปชนไปชนไปนี่ใครอ่ะ
ไหนอ่ะอ๋อโอเค
ปล่อยชุบปล่อยชุบเลยหลังบ้านหลังบ้านปล่อยชุบเลยหลังบ้านปล่อยชุบเลย
ตามไปเรื่อยๆเพื่อน
ยิงนะปืนอย่าไปยิงนะปืนอย่ายิงนะปืนไปเฮ้ยมันไปเติมมันไปเติมมันไปเติม
พี่ตีพี่ตีรับไม้มาคนนึงลานกลางรันเวย์เดินแล้วเดินแล้ว
ไอ้ ไอ้มันดีไปแล้วเออไอ้เมียดีไปแล้วมันดีไปแล้วมันดีไปแล้วมันดีอยู่นะมึงไล่ชนดิรถไอ้ปืนปืนขอปืนมาหน่อยปืนมาหน่อยมาตรงไหน
ที่เดิมพี่ที่เดิมพี่ดิมันมาเติมที่เดิมพี่
มันพยายามมันมาเติมมันมาเติมไปแล้วยิงหน่อยดิมึงเป็นไล่ชนกูกดนี่เองกู
คันนั้นคันนั้น
ไล่ผมไล่เองผมไล่เองพี่ตีเอาตรงนั้นไป
ไล่เลยไล่เลยคันนี้เอาสุดเอาสุดเอาสุดไล่เลยให้พี่มาดี
แตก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 ล้อนึง
ล็อกแล้วล็อกแล้วน้อง
ตรงสนามบินชนอีก
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไปอุ้มศพไปอุ้มศพไหมไปอุ้มศพไหมพวกเรา
เราไม่ได้อยู่ใน
ไปช่วยเลยไปช่วยเลย
เราซ่อมได้เลยถูกปะ
ซ่อมได้เลยซ่อมได้
ใช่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 
ชนชนชนรอบชนรอบชนรอบตีตามมานะตามตามมาตรงไอ้ที่ตรงยาวมาเลยตรงที่มีตึกอาคาร
โอเคโอเค
เราต้องรอ อี เอ็ม พี หมดใช่ไหมถึงซ่อมรถได้อะ
ใช่ถ้ารถอยู่ใน อี เอ็ม พี นะพี่
ไม่รอก่อนไหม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 
อย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อ
อย่าเพิ่งห่อรอรออีกทีที่เหลือก็ซ่อมไปที่เหลือก็ซ่อมไป
ย้ายย้ายรถมาโซนๆใกล้ๆอ่ะ
หรือเราจะไปเบิก
ขอขอไม้หน่อยเอาเอาไม้มาหน่อยไม้มาหน่อย
เข้าวอเข้าวอ
มาหน่อยดิพี่ตีตรงอาคาร
ก่อนแล้วก็อุ้มเอาศพเข้าขึ้นมือ
ไม่ปืนไปอยู่กับมึงเยอะแล้วอ่ะไอ้ใครอ่ะใครที่ขับมาตรงนี้มึงขับไปหาเรื่องนี้
ทางออกอีก
มึงขับไปหาเรื่องนี้ตรงปาภาคาร
ไม่ตอนนี้ตอนนี้
ไม่ห่อเราเอาศพขึ้นรถได้ปะ
ที่ไม่มีศพเอามาศพค้างไว้ที่มือได้แล้วมาบอกเพื่อนต่อมาด้วย
ถือศพแล้วห่อเดี๋ยวเวลาให้เคป่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เครื่องบินเครื่องบินเลยที่จอดเครื่องบินอ่ะ
เมาศพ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 
ที่ไม่ได้อยู่ในวง
เมาศพ
สนามบินล่างแล้วออกออก
เมาศพที่มือเมาศพที่มือ
เพื่อนเพื่อนห่อก่อนแล้วค่อยเอาศพขึ้นรถนะอย่าเพิ่งอุ้มขึ้นรถนะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ห่อก่อนนะห่อก่อนนะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก่อนเอาขึ้นรถนะ
แป๊บหนึ่งรู้แล้วบ๊อบรู้แล้วพี่รู้กันแล้วน้องใจเย็นๆอย่าพูดซ้ำ
พีเอสเรียกมึงไม่ได้ยินพีเอสหรอ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
มาศพศพจะเหลืออีกเป็นสิบศพเลย
แปลศพ
เข้าวอมึงเข้าวอนี้
แปลศพ
ได้ยินแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้รถกูหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
ลุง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 อยู่ในวงเปล่าหรือลุงจะไปพาวเปล่า
คนที่ไม่ได้มาเอาคือคนที่ไม่ได้เข้าวอเว้ยเหลือห้าคนตอนเนี้ย
วันนี้เรามาสามห้าไม่ใช่เหรอ
ตรงนั้นเอาไว้ตายนะมาดี
เต็ม
ไอ้ตรงนั้นเอา
ไม่มึงดูดิมึงดูดิเฮ้ยไม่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 ศพหายเป้ามันโดนหายเป้ามันโดนเอาไปทิ้งเป้า
ในพุ่มในอะไรอ่ะไปดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เหลือตั้งสี่ศพไม่คนไม่พอคือคน
นี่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 เอ้ยเหมือนผมเห็นเพื่อนตาย
เฮ้ยอุ้ม
ปืนปืนปืนมาอุ้มมาปืนมาอุ้ม
อุ้มทุกคน
มาอุ้มปืนมาอุ้มปืนมาอุ้มปืนมาอุ้ม
นี่นี่นี่โดนโดน
อันนี้
รถผมรถผมกูหารถไม่เจออ่ะไอ้เหี้ย
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
มึงขึ้นมามึงขึ้นมาขึ้นมากูขึ้นมากู
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะพี่เพื่อนเรารีอยู่ครับเพิ่งเจอเพื่อนตายอยู่ในพุ่ม
อ๋อลืมลืมลืม
ได้
ลืมลืมลืมโทษทีโทษที ไม่กูยังไม่ได้ขยับแต่ตอนนี้กูหารถอยู่ว่ะหาไม่เจอว่ะ รถกูกระเด็นไปไหนวะนะอยู่ด้านหลังวะ